พี่เสี่ยสมหมายตอนนี้หลังจากที่ ออกมาจากห้องประกบคู่มวยนะครับ แล้วก็มาดูนักมวยที่ลงมาจากที่พักสี่ชั้นนะครับ ผมนี่ฮะตอนนี้ยังนี่ฮะพี่หมายยังอยู่ตอนนี้ โอ้โห นักมวยในค่ายสอสมหมายนะครับ ผมก็หลายชีวิตเลยกรูกันลงมาจากสี่ชั้นนะฮะชั้นสี่
ไม่ได้
โอ้โห
มานกลับมายัง
ครับผม มันเคยเกิดเหตุนี้ไหมครับ
ว่าไง
ที่บางกะปิครับ
ไม่มี
ไม่เคยมีเหรอครับ
ผมมาอยู่30 กว่าปีแล้ว
นี่คือครั้งแรกใน
ครั้งแรก
โอ้โหเหตุเกิดตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นพี่หมายตอนนั้นอยู่ที่ห้องประกบคู่มวย
ห้องประกบคู่มวยเอ๊ะว่า
แล้วมันยังไงครับ
เราทำไมมึนๆหัวหรือบ้านมันสั่น
เอ้าตอนนั้น
เราจะได้อาจไปถามคนอื่นคนอื่นเขาก็บอกว่าเขาก็มึนเหมือนกัน
ครับครับ เออ
โอ้เลยอยู่ในออฟฟิศไม่ได้รีบออก
โอ้เรื่องมา
มาดูข้างนอก
คือตอนนั้นเนี่ยรู้ยังครับว่าแผ่นดินไหว
ยังไม่รู้ต้องมารู้ตอนหลังเอ้ามาดูอะไรเอ้าเขาบอกแผ่นดินไหวแผ่นดินไหวแล้วก็ตกใจยืนจะไม่อยู่ใช่ไหมเรายืน้จะไม่อยู่ก็
ยังไม่รู้ ครับผม โอ ครับผม
มึนมึน
มึนๆ
มึน
ตอนนั้นไม่คิดว่าเอ๊ะเป็น <laughs> ปวดหัวความดันหรืออะไร <laughs> ไม่ได้คิดตรงนั้นเลย
แล้วเราเป็นโรคอยู่ด้วย
อ๋อ
เบาหวานนี่ว่าเรามึนหัวไปเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อืม โอ
แต่ที่ไหนไม่ใช่ออกมาข้างนอกออกมาคนเต็มซอยเลยวิ่งลงจากตึก
้ ครับผม เต็มซอย <laughs> พี่คือ
แล้ว
ครับผม
นักมวยเราก็วิ่งลงมาจากตึกบอกก็วิ่งนอนไม่ได้
โอ้ นักมวยมีทั้งหมดกี่ชีวิตครับที่อยู่บริเวณสี่ชั้นนะฮะ
เนี่ย 3-4 ชั้นนี่ก็หลายสิบชีวิตเหมือนกัน
3-4 ชั้น โอ้โหที่จะชก
20-30 คนมีรายการซ้อมอ่ะ
ครับผม
ตอนนี้นักมวยได้เดินปั่นป่วนเลย แล้วไปซ้อมที่นู่นก็ไปซ้อมไม่ได้ตอนนี้เขายังไม่ให้เข้าใช่ไหม
<laughs> ที่ ที่บาซ่าใช่ไหมฮะ
ไหนมาซาแล้วมันชั้น8ก็ยังไม่ให้เข้า
มันไหวไปทั่วบริเวณ
มันคงไหวไปทั่วมั้งผมว่าแล้วผมก็สอบถามพอมาตอนหลังๆก็สอบถามที่อื่นก็ไหวหมด
ไหวน่าจะไหวไปทั่วบริเวณ ครับผม โอ้โห
โคราชก็ไหวอะไรก็ไหวก็บอกเหมือนกัน
ครับผม อยากให้พี่หมายพูด ถึง แฟนมวยหรือว่าคนทั่วไปหน่อยครับ ความเป็นห่วงของเสี่ยสมัยครับ
ก็อยากให้ทุกท่านนะครับ
อืม ครับ
ตอน แผ่นดินไหวอยากให้ออกอยู่ข้างนอก
อ๋อครับผม
อยากอยู่ให้นอกแล้วอยากให้อยู่ที่โล่ง
อืมครับผม
เพราะตอนนี้มันพอแผ่นดินไหว
ครับ
ผมเห็นข่าวมาข่าวจริงข่าวปลอมไม่รู้เห็น
ฮะ ครับ
ตึกเขาถล่มอย่างนั้นไม่รู้จริงหรือปลอม
ครับผมมากันเยอะเลยตอนนี้ข่าวมากันเยอะ
นะเรา ก็ไม่รู้ ส่งมาให้เราดูเยอะเราก็ตกใจ
อืมครับผมครับผม
เป็นห่วง
ฮะ
ว่า พี่น้องที่ทำงานก่อสร้างอาจจะได้รับอุบัติเหตุนะครับ
ครับ อ่า อืม
ก็โอ้โห
ครับผม
เห็นถล่มแล้วมันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ครับ
นะครับ
นี่ก็คือครั้งแรกในชีวิต
ก็ ไม่อยากให้เป็นเรื่องจริง
อ๋อครับผม
ไม่อยากให้เป็นเรื่องจริง
เอาละครับครับผมนี่ครับ
ก็ขอให้ฝากทุกท่านเนี่ยนะครับรักษาสุขภาพอยู่ด้านนอกกันให้ดีนะครับ
อืมอืมครับ
ก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมเอาละครับนี่ก็คือโปรโมเตอร์เสี่ยสมหมายนะครับผมนี่ฮะกลุ่มพลังใหม่นะครับประธานกลุ่มพลังใหม่แล้วก็จัดมวย หลายวันเลยนะครับเป็นมวยก็คงจะทราบดีนะครับท่านก็เป็นห่วงเป็นใยคนไทยทั่วประเทศแหละครับผมอยากให้ลงจากตึกแล้วก็ออกมา สู่ที่โล่งๆนะครับด้วยความปลอดภัยครับผม